ตัวนี้เป็น
สื่อมวลช นที่จะสัมภาษณ์ผู้บริหารนะคะเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ
Lumia Microsoft นะครับหกสี่ศูนย์แอล ที อี นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งซิมมาพร้อมกับการรองรับ สี่G นะครับผม ตัวหน้าจอนะครับ ความกว้างระดับ ห้า นิ้วแบบ เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ กล้องหน้ามาด้วยหนึ่งล้านพิกเซลเป็น wide screen นะครับ เป็น wide เลนส์แบบ wide กล้องหลังนะครับ มาด้วยความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์ wide เหมือนกันพร้อมแฟลชนะครับ เป็น auto focus นะครับผม ตัวเครื่อง ซี พี ยู เป็น Dual Core เป็น Quad Core นะครับ หนึ่งจุดสอง แรม หนึ่งกิก Memory แปดกิกนะครับ สามารถรองรับสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก
กางเกงดีกว่าไม่ใช่เสื้อ
เอาไว้นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถ้าซื้อตัวนี้นะครับ จะมีบริการเสริมที่ว่า Office สามหกห้า ให้ สิบสองเดือน
อ้าวเป็นลมหรือเปล่า
นะครับ แล้วก็ให้ OneDrive หนึ่งเทราไบต์นะครับ ถ้าใช้งาน Office สามหกห้า นะครับ แล้วก็ Skype ให้ หกสิบ นาที หนึ่งเดือน
ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
ครับผม แล้วมีกี่สี ตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ มีสีขาว สีดำ สีส้ม และสีฟ้า ครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ